น้องปริม เดี๋ยวแม่จะไปซื้อของข้างนอกนะ ลูกอยู่บ้าน ดูแลตัวเองให้ดี แล้วอย่าเปิดประตูให้ใครเข้ามานะ โดยเฉพาะเจ้าหมาป่า เข้าใจนะคะลูก โอเค ถ้าแม่กลับมา แม่จะเคาะประตูสามครั้ง และเรียกชื่อน้องปริมนะคะ ตกลงไหม ถ้าไม่ใช่น้องห้ามเปิดประตูนะคะ มันอาจจะปลอมตัวเป็นแม่ก็ได้ เจ้าหมาป่ามันร้ายกาจมาก
มันจะมันจะไปแป๊บเดียวนะ
โอเค เดี๋ยวแม่จะรีบกลับมานะ หนูปิดประตูเลยนะคะ
ประตูที่ค่ะ
อืม ตุ๊ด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 อ๋อ ฉันคือหมาป่าผู้หิวโหย หิวจังเลย อ๊ะ บ้านหลังนี้ มีลูกแกะอยู่หรือเปล่าเนี่ย ก๊อกก๊อกก๊อก เจ้าลูกแกะ เปิดประตูเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้น ฉันจะขู่คำราม และเป่าบ้านกระจุย อุ้ย บ้านหลังนี้แข็งแรงมากเลย ไม่ยอมเปิดหรอ ปล่องไฟก็ไม่มี งั้นฉันจะแกล้งทำเป็นแม่ของมันดีกว่า ก๊อกก๊อกก๊อก ลูกจ๋า เปิดประตูให้แม่หน่อยจ้า
ถ้าเป็นหมาป่าฉันไม่เปิดให้หรอก
ลูกจ๋า นี่แม่เอง
ไม่ เธอเป็นหมาป่า
เด็กคนนี้ฉลาดมาก มันรู้ว่าฉันปลอมตัวเป็นแม่ งั้นทำยังไงดีล่ะ ก๊อกก๊อกก๊อก หนูจ๋า ฉันมีขนมมาฝาก เปิดประตูหน่อย ฉันซื้อขนมมาฝากนะ
เธอเขาหมาป่า
ฉันมีขนมอร่อยอร่อยนะ
คือหมาป่า
ว้าว เด็กคนนี้ไม่ยอมเปิดประตู งั้นฉันจะเอาของเล่นไปล่อ ก๊อกก๊อก หนูจ๋า ฉันมีของเล่นมาให้นะ ดูสิ มันน่าเล่นมากเลย ทำไมล่ะ ฉันมีของเล่นมาให้นะ
แม่บอกว่าห้ามเปิด
เด็กคนนี้ร้ายกาจนักไม่ยอมเปิดประตู ฮ่าเฮ้ยเจ้าหมาป่า เจ้าหมาป่ามาทำอะไรที่นี่น่ะ นี่มันบ้านของหนูน้อยปริมนี่นะ ไปเดี๋ยวนี้นะไอ้เจ้าหมาป่า นี่เนี่ย แกคิดจะมาทำร้ายเด็กเหรอ ไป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 เลย โชคดีที่ชาวบ้านมาเจอเจ้าหมาป่า จึงร่วมมือกันไล่หมาป่าออกไปจากหน้าบ้านของน้องปริม ขณะนี้แม่ของน้องปริมกำลังเดินทางกลับบ้านมาแล้ว ก๊อกก๊อกก๊อกน้องปริมเปิดประตูให้แม่หน่อยจ้าน้องปริม อ้าแม่คิดถึงหนูจังเลยค่ะ น้องปริมอยู่บ้านเป็นยังไงบ้าง
หมาป่าผู้หิวโหยปลอมตัวมาเป็นแม่หนู หนูหนูไม่เปิดประตูให้
โอ้โชคดีที่หนูไม่เปิดประตูให้มัน แล้วตอนนี้มันหายไปไหนแล้วลูก
มันหนีไปแล้ว
โอ้โชคดีจริงๆเลย ลูกของแม่เก่งมากคือน้องปริมเล่นเป็นเด็กน้อยใช่ไหมที่หมาป่าจะเข้าไปกินน้องปริมใช่ไหมลูก
หายใจ
อ๋อ แต่น้องปริมไม่ยอมเปิดประตูให้ อ่า เด็กๆ อย่าเปิดประตูให้คนแปลกหน้าเข้าบ้านนะคะ โอเค วันนี้บ๊ายบาย วาย <laughs>